สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่น่ารักฮักแพงสุผู้สุคนมื้อนี้บ่าวเพชรสิพาพี่น้องมาเอาหน่อไม้แต่ก่อนจะเอาหน่อไม้ขอถางมันออกก่อนเด้อพี่น้องเด้อซุ่มมันงามันหกแหม ตัดแต่งกิ่งก่อนพี่น้องแต่งกิ่งก่อน จะเอาไปเผา เหนียวขนาดพี่น้องเหนียวขนาดเลย มันเป็นปุ่มแบบนี้ไหม พี่น้องยังเอาหน่อไม้ง่าย เหนียวขนาดเลย คันไม่มีปลาคอมันจะขัก เอาเบิ่งหน่อไม้พี่น้องเอาพี่น้องมา อันนี้ว่าไม่สิเอาแล้วเด้อบัดนี้ กำลังขึ้นงาม นั่นนะ หน่อพอดีต้มแซ่บตัวนี้เนาะ พี่น้อง พอดีงามเลย กำลังขึ้น สุดยอด นี่กันหนึ่ง เห็นมันพี่น้อง สุดยอด คนนี้กันหนึ่ง พี่น้องเห็นมันนี่ มาผู้เดียวเด้อพี่น้อง พี่น้อง โอ้ย ได้แต่ไป ยังหักของไม้อันนั้นพี่น้อง พอดีกิน พอดีงาม อันนี้อีกอันหนึ่งพี่น้อง นี่อีกอันหนึ่ง นี่ใหญ่เลยพี่น้อง ใหญ่เติบ นี่กันหนึ่ง นี่หัก โอ้ย หลายๆ เติบ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งกัน พี่น้องเบิ่งดีๆ ซุมน้อยๆ เนี่ยกำลังขึ้นใหม่ก็มีเด้ กำลังขึ้นพอดอกไปแลกขึ้นมา พี่น้อง กำลังขึ้นใหม่ เห็นบ่ เบิ่งดีๆ แต่ปวดเตะเปะอยู่ ไว้สิเอาอันนี้ อันนั้นยุ่งในอยู่นะ นี่พี่น้องมันกำลังขึ้นอยู่ เบิ่ง กำลังขึ้น นี่ เอาไว้มื้อรุ่นก็ได้กิน ได้พี่น้องเดี๋ยวไปให้น้องม่อนปอก กินบ่หมด อยู่ในขู่น้ำ เดี๋ยวไปให้น้องม่อนปอก เอาขู่มาใส่ก่อน เต็มคุ ตรงนี้น้องเลย พี่น้อง มาคนเดียวมีผู้ถือกล้องให้ หลายเติบเนาะพี่น้องเนาะ อุปกรณ์ก็เอาเสียมกับมีด ไปพี่น้องเฮา ไปหาน้องมนต์ให้เพิ่นปอกของเพิ่นเฮ็ดแนวกินสู่พี่น้องกินต่อไป
เอาพี่น้องค่ะ เพิ่นหามาให้มนต์สิมาปอกสิต้มไว้นะ คือได้มีแต่หน่อยาวๆแบบนี้บ่ พี่น้องค่ะ ไม้บงหวานบ่ได้หาแต่โดนแล้วมันเลยยาวเบิดแล้วอะ ปอกเอาไม้ก่อน คายแท้ๆเลย เอาไม้อันนี้ค่ะ คายสำคัญกับหน่อไม้ไร่ แกงก็แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง มันหอมอยู่ หอมคือใบเตย คือเฮาอัน เขาคือข้าวโพดแม่พี่น้อง คือต้มข้าวโพดนั่นนะ มื้อนี้บ่ได้ไปไสพี่น้อง อยู่เฮือน หน้าน้อยก็นอนอยู่ บ่าวเพชรก็คือบ่าวเพชร <laughs> คนเอาหน่อไม้คือเจ้าของให้ มีดเขาก็ใหญ่ๆเลย มีดอัน มีดปอกหน่อไม้เขา เอาเด้อพี่น้องค่ะ ฮ้อน เพิ่นว่าเพิ่นอยาก เพิ่นเลยไปหา อยากกินหน่อไม้บงหวาน ต้มจ้ำแจ่ว ของขวัญวันเกิดวันน่ะได้อันนำวันพี่น้องค่ะ ฮู้บ่ว่าได้หยัง <laughs> ได้ลอตเตอรี่ใบหนึ่ง ซื้อลอตเตอรี่ให้ใบหนึ่ง เลยบ่มีหยังให้เด้อ เอาลอตเตอรี่ใบหนึ่งเด้อมนต์เพิ่นว่า ถืกก็ได้ 6 ล้านเพิ่นน่ะได้ โอ้ย มีวาสนาได้จับเงินล้านบ่เนาะ ที่ตกก็สิแล้ว เอาเลยเด้อพี่น้องค่ะ บัดนี้ปอกซ้ำนี่แหละ ปอกมาแล้วมันสิยาวแล้ว ไปตากผ้าซักผ้าไว้อยู่ค่ะ ซักแต่ผ้าเบิดปีพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อ ค่ะเด้อ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ พอจ้ำแจ่วอยู่ค่ะ